Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper on a pole. Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go and pull a 180, you're my boomerang.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะผมก็อยู่กับผมนะผม OHMZING นะผมไม่ใช่ซิงซิ่งนะผมตอนนี้เปลี่ยนตัวแล้วนะผม
เฮ้ย โอ้ยครับ ก็
ใช่ครับผม
อยู่ผม OHMZING นะครับ วันนี้ก็คือจะมา อัพสเต็ป110ครับ ตัวเก่า
นะฮะไอ้สามตรงรุ่น
โอ้โหบันไลเลยแกออกมานี่ ใช่ไหมท่าน
ก้ามปูศึก
เรียบร้อยครับเกียร์สิ
เกียร์ศึกครับ ก็ตามการใช้งานน้องตัวตอน
รถนานแล้วเลยเนาะนี่แหละสำหรับเพื่อนๆที่จะแกะนะ
ปกติครับผม ใช่ครับ
แนะนำให้ดูครับ เดี๋ยวก็บันไลมีอะไรบ้างนะเฟืองซับเสียงแตกเนาะ
ดูนะ เฟืองซับเสียงแตกเกียร์ศึกก้ามปูศึกนะผม
เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ข้อให้ฟังหนะครับ
มาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ
เรียบร้อย
HD ก้างหมักสังนะผม
แต่ว่าเราก็จะอัดใหม่อยู่แล้ว ไม่ซีเรียสตัวนี้
แน่ซื้อมาแล้ว KFM นะผมการสูบ Honda การแดงนะผมไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
นี่แข้งเราจะไปเปิดแล้วเพื่อนๆ
เราไปเปิดนะครับผม
เปิดแข้ง
เปิดช่างอยู่นะ
ว้า
ช่างอยู่ เดี๋ยว ไม่ใช่
อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ร้านช่างเต้นมือดีนะผม
เฮ้ย
หรือต้นเต้นลงกลึงนะผม
ต้นลงกึ่ง
เต้นลงกลึงนะผมนี่ผม
เอาเข้าไป
อันนี้คือรถในร้านนะผมรถอันนี้
เฮ้ยรถเฮ้ยเท่จัด70สักกี่นะ
70 ชัก7นะ ใช่ครับผมประกอบโดยช่างเติ้ลลงกลึงนะผม อันนี้ วิ่งตอนนี้วิ่งอยู่230นะผมไม่มีใครเทียบได้ผมใช่ครับจริงๆอันนี้
จะว่า
จริงๆกำลังถึง230อะตื่นเลยตื่นก่อนครับผม
ตื่นก่อน ไป
ไป
หาควันแข้งดีกว่าอัดข้อดีกว่าจะได้อัพสเต็ปนะเพื่อนๆลูกอะไรไม่บอกได้ว่าการมะยม
ไป การมายม
ลูกสูบละแม่นเยอะ
ยังอยู่
ลูกสูบละ ไปเดี๋ยวเอาไปร้านช่างก่อนครับไปลงกลึงก่อน
ครับ เราจึง ช่างนิวนะ
ชอนิวคุณหาร
คุณหารนะผมไปไกลแต่ว่า
ไป
ไป
โอ้ยครับตอนนี้ก็คือได้ทำการอัพสเต็ปเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ110ตัวเก่า ทรงเซงเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ทรงแว้น ซึ่งคลิปไม่ใช่คลิปที่แล้วหมายถึงว่าก่อนหน้านี้เราได้ทำการ
หาเครื่อง
ใช่ครับผ่าเครื่องนะที่ว่า เอาข้อไปทำแล้วก็
แข้งครับ
เกียร์พังเนาะพี่เนาะ
นะครับผมเกียร์ครับ
นะครับเอาแข้งไประเบิดนะครับแล้วก็ทำการอัดข้อใหม่ นะครับสำหรับสเต็ปลูก56ชักเดิม110ตัวเก่า S3 ตรงรุ่น
สองรุ่น
นะครับก็เดี๋ยวจะมาให้ดูว่า ทำอะไรไปบ้างนะครับผมสำหรับ110ตัวเก่านะให้ดูสภาพก่อน คือแต่มันเป็นอะไรเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่ติดน่าจะหัวฉีดหลับเนาะ
<laughs> หัวฉีดแล้วครับผม
ครับแต่ว่าเรามีคลิปเสียงให้ดูอยู่แต่ว่า
ใช่ครับ
มันตอนนี้มันไม่ติดนะครับ
เราเป็นหัวฉีดใหม่เนาะ
ใช่เราเป็นหัวฉีดใหม่ นะครับสเต็ป56ก็จะมีทำไมก็จะมี อะไรวะ ชุดหัวฝาวาล์วครับ
ฉีดหัว
ฝา อันนี้เปลี่ยนมาใช้เป็นของ S3 ตรงรุ่นแล้วนะจ๊ะ เพื่อที่แบบว่าตรงนี้มันจะได้ต่ำเนาะแต่ของ
ใช่ครับ
S4 มันจะสูงมาประมาณนี้แหละ แต่ S3 มันจะต่ำนะครับซึ่งมันจะทำให้ ทางเดินน้ำมันสั้นกว่านะครับซึ่งมันก็จะทำให้ น้ำมันเราไม่บางนะเวลารอบไม่ใช่เวลารอบเวลาเครื่องร้อนใช่
ใช่ครับผม
ก็เสื้อก็จะเป็นของช่างซีอุบลนะครับ โฆษณาให้แกหน่อยซื้อกันนะ ราคาอะไรวะ
500 กว่าบาท
580
ประมาณนั้นแหละ
ครับแล้วก็ลูกเป็นลูก LHK นะครับ LHK 56นะครับผม
ได้ครับ
แล้วก็จะเป็นอะไรวะต่อไป แข้งระเบิดต้องระเบิดนะทำ56ต้องระเบิดแข้งนะครับผมแล้วก็พวกก้านนะครับแนะนำว่าถ้าแกะ
ใช่ครับ แกะมาแล้วเปลี่ยนใหม่เนาะ
ครั้งแรกเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าเพราะว่าของผม แกะมาแล้วสลักหลวมนะครับอัดแล้วไม่อยู่ต้องเชื่อมไว้นะ
ใช่ครับ
ใช่ต้องเชื่อมไว้ แล้วก็ต่อไปเป็นเกียร์นะครับผมเกียร์คือแบบแกะออกมานี่ ก้ามปูไม่เหลือเลยนะเกียร์ก็เป็นรอยสึกนะครับผม ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปใส่เป็นเกียร์ดีมนะตัวนี้
ใช่ผมเกียร์ดีมเกียร์ดีม
เกียร์ดีมเนาะเป็นเกียร์ดีมซูเปอร์คัพนะครับผม ซึ่งไปซื้อมามือสองแหละแต่ว่าสภาพนี่ใหม่เอี่ยมอ่อง เหมือนเขาแยกอะไรนะก็ไปซื้อมานะครับผม
ใช่ครับ
เป็น56กำลังอัดชักเดิม ซึ่งตามจริงว่าจะทำเป็น56ชัก3อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
แต่คือว่าฝาวาล์วมันได้แค่นี้นะ
มันได้แค่นี้นะครับ
เป็นวาล์ว26 22นะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าจะทำชักก็ต้องเป็น27 23เนาะ
27 23 28 24อันนี้
แต่ว่า ใช่แต่ว่ามันต้องทำการย้ายหลอดนะ
ใช่ผมเลี้ยงหลอด
คือเราไม่มีงบนะถ้าจะทำขนาดนั้นก็ขึ้น4วาล์วเลยดีกว่า
ใช่ครับผม
เราไปเล่น4วาล์วดีกว่าเนาะเราเล่น 4วาล์วดีกว่า
ใช่ครับ
มีอะไรที่เราทำที่เราทำ จะเป็น CB นะ
CB เน้น CB เนาะ
การ CB ครับ
หัวฉีดที่วางแผนจะใช้คือน่าจะ แฟดโรมัน 6G วันนี้นะ
แมคโครใช่ประมาณใช่ครับ จูนเอาเพราะว่าตอนนี้เรา
จูนเอา
remap ได้นะ
ใช่ครับ remap ได้ครับตรงนู้นนะ
เดี๋ยวทำคลิปไป remap ให้
ใช่ผมเดี๋ยวรอ
กล่องเดิมนะนี่กล่องเดิมจริงๆเดี๋ยวให้ดู
ให้ดูนะให้ดู
เฮ้ย API นะเว้ยไม่มีใครซื้อหรอก
เดี๋ยวรอหัวฉีดมาเนาะเดี๋ยวไปจูน remap
ใช่ เดี๋ยวลองก่อน
เดี๋ยวสั่งหัวฉีดกันตอนนี้
สั่งหัวฉีดก่อนนะ
สั่งกับคนในแถวนี้แหละ
นี่ครับเป็นกล่องเดิม
เนี่ย
สายปลั๊กหนูกัด
นะจ๊ะเนี่ย
นี่จะบอกวิธีดูนะสำหรับคนที่อยาก remap นี่ดูขีดตรงนี้นี่
เห็นนะ
เลยขีดสองขีดนี้นะ มันจะชิดกันนะเพื่อนๆ
ใช่ครับ
ถ้าของเดิมเรามันถ้าสีนี้อ่ะมันจูนไม่ได้หรอก
เห็นคำว่าสี
ต้องไปหาเป็นสีดำขาว
ดำขาวเนาะ
ดำขาวใช่
คำว่ามันมี
ได้นะ
จุดนะ
ดำขาว ทำการคือแบบจูนได้แบบเหมือน S4 ปกติเลย
ใช่ครับ
แต่ว่ามาตัวนี้แบบ
มันไม่เนียนเพราะว่าหัวฉีดมันซึมเนาะ
มันซึมไม่ควันแตกกุ้มเลย ว่าอะไรนะ
<laughs>
คือตามจริงว่าจะเอาไปขี่รันอินนะแต่เป็นไรไม่รู้ตามไม่ติดนะเพื่อน
หัวฉีดไปแล้วเหรอท่าน
ใช่ ก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่างบกี่บาทก็ผมทำงบประหยัดก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทแต่ว่าเปลี่ยนทั้งเครื่องเลยนะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนหลายอย่างมากได้คุ้มๆเลยคือผ่ามานี่เปลี่ยน กันทุกอย่างเลยนะ
อ่า
เกียร์ก็เปลี่ยน
ใช่สตาร์ทให้ผมดูหน่อย แน่นแน่นแน่นนะ
ทำเอา
เอ้ยไม่ได้ทำให้เอาจริงๆเลย
รู้อ่ะ
รถบีบรถบีบ
มันไม่แน่นหรอกทำเอาเฉยๆ นี่
สตาร์ทไม่ติดวะ
ไม่เป็นไรไม่รู้เนาะ
น่าจะ
น่าจะหัวฉีดหลับเลยแหละ
ไปแล้วเหรอท่านเพราะว่าไปแกะมันออก
ดูดิ เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ไม่นานไม่นาน
ใช่ครับอุ้ยเป็นไรปะ
มันจะออกจากฝาข้างมั้งฮะ
นี่แหละนะครับผม
มันกินรั่วปะ
ไม่รู้ว่ะ แปลกๆนะ มันจะมีปัญหาไหนแหละเพื่อนรถแรงเนาะ
รถแรงนี่แหละ
แรงชอบมีปัญหาเดี๋ยวเราส่องดูก่อนเป็นไร ครับสำหรับ110ตัวเก่าไฟตันด้วย คือคลิปนี้ก็ไม่ได้มาอะไรเยอะหรอกมาอัปเดตเฉยๆนะแต่ตามจริงว่าจะไปรันอินสักหน่อยนะแต่ว่ามัน
ใช่ครับ
นี่แหละเพื่อนสตาร์ทไม่ติดไม่รู้เป็นไร
อ๋อน้ำมัน
น้ำมันท่านแข้งแตกบ่
<laughs> มันฉีดมันรั่วท่านเปลี่ยนหรอก
ฮะ ไม่มันเป็นไรนี่
ไม่ฉีด น้ำมันมาจากตรงไหน
ไม่รู้น้ำมันเครื่องเลย
น้ำมันเครื่องปะ
เออ
หืม มาแมนน้ำมันเก่าห่างอยู่ละแล้วนี่20นี่มันออก
เอ้ยมันห่อนี่ว่ะ
จากข้อทอ
โอ้ดูเดี๋ยวน้ำมัน
มัน โอ้ไป มันรั่วลงไปในฝาเนี่ยเต็มเลยนี่ท่าน หัวฉีดมันรั่ว
ถึงว่าเนาะอ๋อมันดำๆนี่
อืม น้ำมัน
มันล้างเขม่าออกมา
ใช่
นี่แหละที่ปัญหาที่ว่ามัน
ใช่ครับ
ควันแตกเพราะว่า
<laughs> นี่แหละหัวฉีดมันรั่ว
หัวใจ
<laughs>
ทำไมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันท้ายคลิปไป
ปึ๊บ
แมน ไป